ทำไมมึงคิดว่าผู้หญิงต้องเป็นเหมือนกันทุกคนเลยเหรอไอ้เหี้ย ถึงแม้กูเป็นชาวต่างชาตินะ แต่กูไม่ได้เลวเหมือนแม่มึงนะ คนเราทำอะไรให้เกียรติผู้หญิงบ้าง อย่าดูถูกผู้หญิง กูไม่ชอบ กูไม่ได้มาทำงานเบนะ กูมาขายแรงงาน กูทำงานสุจริต มึงเข้าใจไหม
กูให้ 8,000
กี่พันกูก็ไม่สนใจ กูไม่แคร์ กูไม่ง้อ ไม่ต้องมาพูดเลย มึงไปเลย
กูให้ 10,000
เท่าไหร่นะ
ว่าแล้วพรหมคีรีกับตาลาไม่ไกลกันนี่
ไปไหม 10,000
10,000 ก็ไม่ไป ไม่ต้องเอาเงินสกปรกมึงมาฟาดหัวกูเลย กูไม่เอาหรอก มึงไปไหนมึงไปเลย คนเราอย่าดูถูกผู้หญิงนะ กูไม่ได้มาทำงานเบนะ
กูให้ 12,000
ตกลง
อ๋อ
ตกลงไหม
พี่พูดจริงหรือพูดเล่นคะ
แหลงจริงนี่ 12,000 จ่ายเลย สดๆ
เหรอคะ
เออ
แต่ค่าห้องพี่ต้องจ่ายเองนะ พี่ชื่ออะไรอะคะ
พี่ชื่อหนูนุ้ยครับ น้องอะ
น้องชื่อแตนค่ะ
น้องแตน
ค่ะ
สะกดพรือชื่อแตน
สระแอ ตอเต่า ดอเด็ก พรือแม่มึงตกเบอร์ไอ้เปรตวันนี้ ว่าชื่อกู
ไม่เคยเห็นใครชื่อแบบนั้นทีจริง
พี่ชื่ออะไรคะ
หนูนุ้ยครับ
หนูนุ้ยสะกดพรือคะ
หอหีบ นอหนู สระอู สระเอ นอหนู ไม้เอก สระอา งั้นว่าหนูหนาว มันก็ผิด
แต่มึงอะชื่ออะไรเพื่อนไม่ผิด
กูชื่อเท่งเว้ย
เท่งสะกดพรือ
ทอทหาร ไม้เอก สระอา หองู
งั้นว่าต่างนะ
เราเลิกกันเถอะ ทำไมอะ เราเบื่อ ก็หาอะไรทำดิ เราอยากอยู่คนเดียวอะ ก็ไล่พ่อแม่ออกจากบ้านดิ เราไม่อยากอยู่กับแกแล้วอะ เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันสักหน่อย กูไม่เลิกแล้วก็ได้ไอ้เหี้ย
หรอย น้องสาว
หา น้องมันนี่ หา
ชื่อไรอะน้อง
ชื่อมุ้งมิ้งอะ โอ้
น้องมุ้งมิ้ง
หา
นามสกุลเหรอ
แก้กำครับ พบกับพี่อำอุ้ยต่อเดียวดีแล้ว
อยู่ไหนน้องอะ
เนี่ย นอนเอ็นอ่อนนะอ่อนนี่
นครศรี
ฮะ
ร้องเพลงได้อะ
ได้ ได้ เนี่ย ละนอนอีนั่นละมานั่นอีนั่น นอนมุนไปละไม่ไออีอี นั่นละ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 อีละละอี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 ละละนอนอีละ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 อีละละนอนมุนไปละละไม่ไออีอันนั่นละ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 อีอีอี เขารู้กว้างกันดูนะ มาพบกันแล้วดุนลูกรังกับรถล้อบัส มึงแหลงไอ้เดียวแต่กูไม่รู้นะ กูชัดแล้วนะ มึงหาว่ากูลักตังค์มึงใช่
เออ ว่ามึงนอนกับกูแหละคืน
นอนกับกูไม่รู้เรื่องที แต่หัวค่ำในเป๋ากูไม่สักบาท กูยกขึ้นเลยหัวเช้ายังอยู่ 200 กูไม่รู้
มึงสาบานที ถ้าแน่จริงมึงสาบานทีว่ามึงไม่ได้ลักตังค์กู
เออ ถ้ากูลักตังค์ไอ้เท่ง 200 กว่าบาท ให้มันฉิบหาย ให้มันตายโหง ให้มัน
อย่ามันเลย มึงเลย ฮะ มึงเลย อย่ามัน อ๋อ มึง
เออ ถ้ากูลักตังค์ไอ้เท่ง 200 ให้มึงฉิบหาย ให้มึงตายโหง ให้
อย่ากูเลย
ให้แน่ที
คือมึงมันไม่ใช่กู
แล้วก็มึงมันนะ แล้วกูผิดไปเลยล่ะ
มึงฟังตะ ฟัง ฟัง คือถ้ามึง
บ้าแต่หาเสียงอันนี้ วันๆ ไม่ได้อยู่บ้านแล้ว ไม่ได้นอนแล้วกลางคืน เป็นเดือนแล้วกับเราไม่เคยแต่งกัน ไม่ทำการบ้านปึ๊ด
แต่สูก็รู้ว่ายามนี้มันยามหาเสียง เราต้องเดินพบประชาชนใช่ไหม
กี่เดือนแหละที่ไม่เคยนอนกับเรา
แล้วก็มาต้องเคยว่าไร
ทำมั่งแหละการบ้านนั้น ไม่ใช่ปรำแต่การเมือง
ไอ้การเมืองก็การเมือง ไอ้เรื่องการบ้านก็การบ้าน เราไม่ใช่คร้าน แต่ว่ามันก็มีเวลาใช่ไหม แขบๆ ต้องกูไปหาเสียงแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวก่อนเลย ปลุกอารมณ์มั่ง แต่อย่าแขบแรงตะ
ดูหัวคะแนนเนาะ
หัวคะแนนก็ต้นเดียวใจกันตัก อย่าแขบจ้าจ้า แต่เรากี่วันแล้วไม่เคยได้นั่น เวลาเมียคบชู้เที่ยวไปด่าเที่ยวนินทาเล่า ต้นไม่ทำเอง
รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี้ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ้า
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่พี่ไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ไซอะ
แทงตุ้มไง
โอ้ หน่อไม้กอนี้แทงวังวังนั้น ว้าว อีจอมามาบังดิด วังไงดิด ก็อย่าบ้ามันกูแหลมด้วยโจ้
แน่
ค่ะ
พี่บอกตรงๆ เลยว่ารักเธอ
แต่งงานกันเสร็จจะมีความสุขนะคะ
จ้า
แต่ความรักอย่ารีบร้อนนะคะ มันจะจางเร็ว
ครับ เรารักกันดี เรารักกันแบบค่อยเป็นค่อยไป รักกันเรื่อยๆ รักกันเพ้อๆ รักกันแบบมดคันขึ้นนม
ไซอะคะ
ไต่เต้าไง
สวัสดีครับพี่บ่าว
ครับ
นี่พี่บ่าวชื่ออะไรนี่ครับ
ผมชื่อหนูนุ้ยครับ
ไม่ใช่เติ้นแล้วว่าพี่บ่าวมันชื่ออะไร
ชื่อหนูนุ้ย
ไม่ใช่เติ้นว่าพี่บ่าวมันชื่ออะไร
อ๋อ พี่บ่าวติดรางนะครับ พอดีมันยิงเขาตายเด็กไม่กี่วัน ก็ตามกวนๆ ไปเนี่ย มันยิงพลัดรถเลย
อ๋อ
อันนี้ตอนตายดังอ๋อ วันนั้น แล้ว นี่น้องบ่าวเจอได้กับผม
จีวันเมืองครับ
ไม่ใช่เจอรถน้องบ่าววันเจอได้
อ๋อใกล้รอบเจ้าเดิมนะตื่นนะ
กล้องปรีดปรีดไว้จำได้นะมึงเล่นกันดีนะคุยตบตอนเดียวใจนะ
ตบใครอ่ะ
ตบมึงนะ
มึงลองแล่แต่กูมึงลองแล่มึงลองตบกูลองแล่แต่มึงเจ๋งที่มึงตบกูลองแล่ที่ป้าเขาตี ป้าเขาตี เอ๊ะเอ๊ะ ป้าตี เปรตแม่เอ้ยมาตบคนยิ่งไงล่ะแกคนยิ่งไงเปรตไอ้คนใจปลาเป็ดไม่กล้าว่าไงไม่เปรตเลย
มึงเล่นกันดีกูตบมึงนะ
ลองแล่นะ
กูตบจริงแหละ
ลองแล่แต่เปรตมึงลองตบแล่นะป้าเขาตีดิ เอ๊ะป้าเขาตี กราบเมียใต้โบดินแดงนี่เลย
ไอ้ไรอะคะที่พวกกินแล้วรักเราไปไหนไม่รอดนั้น
มึงรู้จักไก่ดำไหม
ไอ้ไรวะ
ไก่ดำ
เอามาเตะน้อยอะไก่ดำมันหายาก
หายากปลื้นที่ในห้านนี่ที่ตอดตั้งไว้ในตาดำตุกกิน ก้องอุ่นไว้แรกขึ้นเด็กกระใจมาเล่นหน้าวีเด็กก้นจอกไม่ได้มา อุ่นไว้ใกล้ไหมแม่
อ๋อเลยคะ
เออ
ไก่ดำมันนั่นหรอกเออ
เออ
เอาถุงไหนมันนะเอาปีกมันเออ
เอาปีกับพวกบินเลยอีโบ เอาแต่ผู้ชายจอบนั้น คนชายจอบคนยิ่งจอบตรงน้อย
ชอบเตะตุย แล้วตุยไก่มีเหรอ
อย่าเอาตุ้ยหรอกเอาอุดมันแหละ พวกมันได้รักเราแล้วพวกมันได้กลับมาหาอุด เห็นไหมขนาดสักยันก็ยังสักยันมาหาอุดเลย
จริงอะไรนะขนาดทำเนียวล่ามยังมาห้าอุด
เอาไปน้อย
จุกปากบอกแลเป็ด
ลุงรู้จักเจ้าไก่กว่าไหมรู้จัก เจ้าไก่กว่าจ้องตอนในตัวโพตอนในตัวเมียหาไม้โพเมียยังตอนในตัวเมียตอนที่มีมอด
อ๋อจริง
ลุงรู้จักเจ้าไก่กว่าไหมรู้จัก ลุงเคยยาวได้เจ้าไก่กว่าไหมเคยเหมือนมาเลยนะจัดไปโบยไตเรียนหนังสือก็ไม่เก่ง อันโรงเรียนไม่ใจไปแล้วแอมครูอีกออกได้ตายไปเองนะ ที่การไปในโรงเรียนนั้น ใช่ไหมไปไม่ใช่โรงเรียนกูร้อนกวางไม่ถูกเลย เด็กว่าเจ้าบอกกูว่าจำวงจำเจ้ากะบอก พอวันเจียงบอกเราว่า ที่บวกจ้องเจ้ากะบอกเนี่ยมันเจ้าได้กันไม่เห็นหรอก มาแล้วกูเหรอ นู่นมันจะไปได้ที่โรงเรียนหรือ ไม่รู้ได้เลยกูเลย ไปเองนะเจอในโบ แหลงบ้าๆ ทุบตาย ไปบ้านไป
ไม่ไปนี่
อย่าดื้อ
ดื้อนี่
โอ้ เด็กนี่
โอ้ คนแก่นั่น
แหลงเปรตนะ เป็นเด็กเป็นเล็ก
กูเป็นคนไม่ใช่เป็นเหล็ก
ทุบตายแล้ว ทุบตายแล้ว ดื้อไปนะ ไปบ้านไป
เจ้าหมดเจ้าเตือนไปเที่ยวดิ
ไปเที่ยวนี่
เออ ถึงเกเรือ
ไปถึงพ่อพลัดน้ำ ตูม
แม่ก็พลัดน้ำ
ตูม
เติ้นเป็นลูกที่ดี เติ้นจะช่วยเหลือใคร ช่วยได้คนเดียว
ช่วยแม่ เพราะแม่เกิดกูมา
กันช่วยแม่ก็ พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย
ผมโลกด่าพ่อกูเด็กเป็นนี่ เอ้า สมมุติว่าต่อเช้า มึงไปเที่ยวเล
ขี้คร้านไป ฝนตกอีตาย
เอ้า อย่าคร้านแหละ ต้องไป
ไปก็ได้
ไปถึงเกเรือ ไปถึงพ่อพลัดน้ำ ตูม แม่พลัดน้ำ ตูม มึงลูกที่ดีจะช่วยเหลือใคร ช่วยได้คนเดียว
ก็ช่วยแม่เนี่ย
ช่วยแม่ก็พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย
พ่อกูไม่ตาย พ่อกูว่ายน้ำเป็น
อยู่ตรงไอ้สลิงตรงเสาไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วทีนี้ <laughs> พอมันอันนี้มันก็หลุดออกมา
ค่ะ
อยู่ตรงสลิงตรงที่เขายึดไม่ให้เสาไฟล้มอ่ะ เข้าใจไหมลูก
ค่ะ
โอเค
ลูกออดดีตายอยู่ไปโอนให้ใครตั้ง 4,000 อ่ะ 4,000 นี่ขายได้อ่ะ
ว่ากูเหมาบ่อปลาเขา
เห็นว่าโอนมาทั้งเพเลย โอนทั้งเพเลยไอ้ไร
คือเจ้าของบ่อว่าวิทย์ก็ไม่ขาดทุน เพราะในบ่อนั้นโอนทั้งเพ
บ่อปลาได้